สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูน้ำจะมาสอนทำไอติมคลายร้อนแบบง่ายๆกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีภาชนะนะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็จะเป็นแครกเกอร์นะคะ ของครูน้ำจะใช้โอริโอกับฟันโอค่ะ แล้วก็มีนมจืดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ ถ้านักเรียนมีนมโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ ดีมากเลยค่ะ นักเรียนใช้นมโรงเรียนได้เลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบกินนมจืดเนาะแล้วก็มาแปลงนมจืดของเรานะคะ ให้เป็นไอติมคลายร้อนในแบบของครูน้ำกันค่ะ นักเรียนลองทำดูนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะเลยนะคะทำเสร็จแล้ว อร่อยไม่อร่อยส่งภาพมาอวดกันบ้างนะคะ ครูน้ำจะชอบผสมนะ เพราะมันอร่อยทั้งสองแบบเลยก็เลยเลือกไม่ถูกนะคะ <laughs> ทีนี้ก็คนให้มันเข้ากันหน่อยค่ะ สีสวยเลยนะคะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็เทนมจืดลงไปเลยค่ะ ของครูน้ำนะคะหนึ่งแก้วนี้นะคะ ก็จะได้นมหนึ่งกล่องพอดีเลยค่ะ อย่าลืมเขย่าก่อนนะคะ เทนมลงไปเลย หมดกล่องเลยนะคะ ถ้านักเรียนใส่แครกเกอร์น้อยเกินไปก็ไม่อร่อยนะคะ มันก็จะต้องพอดีกับนมด้วยนะ ทีนี้นักเรียนก็คนค่ะ คนให้มันนมมันมีรสชาติของแครกเกอร์หน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝานำไปแช่ช่อง freeze นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องแข็งมากก็ได้ค่ะ ให้พอมีน้ำๆอยู่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ไอติมคลายร้อน